ไปน้อยหลายวันไม่เห็นหน้าเห็นตาพืชช่วงนี้เอ๊ะไม่ใช่ไปน้อยนี่อยู่แต่บ้านดิแต่ทำไมได้ไม่รอมาพืชร้องเพลงคาราโอเกะร้องในน้อยเอฟวีจริงว่า ร้องในเอฟวีจริงเออไปรู้จักมาแต่น้อยล่ะคุณแม่แตงโมคุณแม่บอกแล้วว่าตอนนี้คุณแม่ร้องแต่เพลงอยู่ในเอฟวีจริงได้เป็ดสองดวงด้วยว่า ได้เป็ดกันเอออย่าไปตามให้หมากเรื่องมึงเรื่องเก้า ติดตามได้นู่นหน่อยเออแต่อย่าเทพติด มึงไม่ใจติดตามแต่ตอนนี้มึงกูเล่นตำไตเทพติดแล้วกวนไม่เจ้าเดยอันไปเล่ปลาเมียกูดูปั่นเปลือเล่แต่ก้าวแตงโมเล่แต่ก้าวแตงโมเออติดตามมาตั้งแต่วันแรกตอนที่ก้าวไปงุมรังแตงโมจนถึงวินาทีนี้ทิพเรือวันปั่นเปลือไม่ได้ทำกับข้าวลูกตายจ้ามคนหันเออ ลูกตายจ้ามเออว่างอีเล่แต่ก้าวนี่ไม่เออพอแตงโมปลัดน้ำเมียกูก็รำเสียใจเอ็นดูไอเราก็เอ็นดูอะไรนะมึงก็เอ็นดูกูก็ตามเก้าแล้วไม่ใช่แต่เมียเราก็เอ็นดูแต่เมียดูมันตึงกันอินเอ็นดูมึงว่าเป็นรองเป็นรำอันเออพอก็งมจบมาพบได้เมียกูรำปลืออันเออพอวันเย็นปันเปลือกูปลัดรอดอ้วยเหยียดแม่มอ๋อ เมียมึง <laughs> กูปลัดรอดด้วยใจนี่กูอีตูบยวนเมียเออแต่ไม่เตะตำเปลือแต่เงี้ยแหละจะตอนนี้ก้าวมันไปตุ้งน้อยต่อตุ้งน้อยแล้วเห็นไหมเดี๋ยวลักด้านนูพุทธเดี๋ยวลักด้านนี้เปรมเออพูดขึ้นมามากจริงอ่ะเออนี่หลาจุดหลาจุดหลาเออ <laughs> เออจอยกี่กราดได้แล้วเนี่ยคำว่าหลาจุดมึงอ่ะ กูไม่ได้นอนกับไอ้หลาจุดเปรตเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหลาจุดเดี๋ยวเดี๋ยวลักต้านไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหลาจุดไม่มีได้นอนพูดกูอันนี้เออ หลาจุดปันปืนแล้วนี่หลาจุด อายัดจบเป็นตีเรียบร้อยอายัดร่างแล้วเออป้าไปทำกัน ฉันจะจุดปิดจบไม่จากตีก่อนโอ้นี่อายัดแล้วยกเหลืองานจบแล้ว อันนี้เออ เกินได้นะยกเหลืองานจบเออเนี่ยกูพอได้ไอ้เอาไปคุณแม่มั่งกี่เปอร์เซ็นต์จ้องพอ <laughs> จ้องพอเออ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะอยู่การไอ้ไปอันนี้ด้วยเกณฑ์จำปลื้อมึงติดตามกันติดตามได้นู่นหน่อยเออแต่ก้าวมันต้องแหล่หลากหลายไม่ใช่มึงไปแหล่ก้าวอยู่ก้าวเดียวก้าวเศรษฐกิจมึงต้องแหล่กัน เห็นไหมตอนนี้ราคานู้นราคานี้ราคานั้นมันขึ้นทุกราคาแล้วเห็นไหม อย่าว่าได้มากนี่น้ำมันขึ้นทุกวันนี่มึงเห็นมึงมาราคาน้ำมันขึ้นเห็นแล้ว มึงรู้แล้วไหมใจที่น้ำมันได้ขึ้นรู้แล้วมึงกูแหล่ก้าวเอออันมันต้องปานนั้นเลย ใช่ใช่ที่น้ำมันขึ้นมึงไปแหล่ก้าวน้อยมาก้าวแตงโมอ๋อ มึงคนก้าวกันนั่นน้ำมันขึ้นมันก้าวไอ้ติดยูเครนกับรัสเซียดูมันจะเกี่ยวได้แตงโมอ๋ออันนี้ไม่กูเจ็บติดจุดร้อนมาแล้วเออมึงอย่าร้อนเลยน้ำมันขึ้นอีตายแล้วราคาน้ำมันขึ้นอย่าว่าได้มากนูก้าวก้องในตรงตลาดได้ไหมขึ้นตั้งเปขึ้นเปเออหมูเอ็ดเป็ดก้อยนูหลาจุดลูกเนาลูกเนาขึ้นเออหน่วยแปดบาทหน่วยเก้าบาทหน่วยเจ็ดบาทก็ไปแล้วอันนู้เออ นี่วันเย็นแหละกูทำปลัวเลยวันเย็นนี้กูบอกเมียไว้แล้วว่าอีทำปลาพงนึ่งมะนาวกันลงนาวขึ้นตะวันแล้วกูทำเปลือ นุรัฐบาลก็บอกมาแล้วว่าแกก้อย แกก้อยเป็นเปลือเปลี่ยนจากลูกนาวให้เป็นต้มกำเปียกอันนู้ อันวันเย็นนี้กูต้องเปลี่ยนเมนูแล้วเปลี่ยนเปลือปลาพงนึ่งต้มกำเปียกเออ เปลี่ยนจะตาเออ ไม่ไม่รู้เลยกูกว่าเปล่าเออติดตามข้าวก็ติดตามได้แต่ปากต้องเรามันต้องอยู่ได้กันไม่ใช่ตาแต่เล็กข้าว เข้าใจละไหมเข้าใจน้ำมันก็ขึ้นอีตายง่ายเห็นไหมไอ้น้ำมันนั่นขึ้นนั่นกูรู้แล้ว เนี่ยกูไปสมัครเป็นนายกเองว่า สมัครเป็นนายกเองเออแก้ปัญหาได้เออโบยตายมึงคนที่เป็นนายกได้มันต้องฉลาดและต้องมีการศึกษา ต้องมีการศึกษาเออต้องมีความรู้ ความรู้และต้องมีความรู้เฉพาะทางกันนั่นอันนี้เออต้องจบเฉพาะ ต้องจบเฉพาะเออกูว่าน่าไม่ใจไม่ใจเปลือกเอ็นก็จบทหารมาได้เป็นนายกก็ยังเฮ้ยไม่เกี่ยวกันเลย ความสามารถก็ดูอันนี้เออมันไม่ใช่ตะวันมันก็เลยติความสามารถเมื่อมึงโบยตายจะไม่เรียนเหมือนจำจันอยู่กี่ปีมั้งตอนเรียนไรโมนะก็มันไม่ใจโบแล้วตอนเรียนไม่โมเปลือนมึงเรียนไม่จำไอ้ที่เรียนไม่จำมันกูเป็นคนมารยาทดี ในเรียนไม่จำมารยาทดีเปลือกมึงจังเกตแลไม่เห็นเวลาครูก็สอน ครูก็สอนมานู่นหน่อยเออเด็กนักเรียนทุกคนเออเจ้าอีทำอะไรเราต้องมีมารยาทกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้ของมาเราก็ต้องน้อมรับและก็ต้องตอบแทน โอ้นี่ต้องตอบแทนเออไม่เห็นเวลาก็ให้ได้มากับเราเอาจริงนั้นหมอไม้ก็ให้ใจเราให้ใจกลับ อันนี้เออไอ้นี่กูมีมารยาทปั่นเปลือกครูให้ความรู้พอออกจากห้องเรียนกูให้ลบชาติเลยอ๋อ อันเออไอ้นี่กูมีมารยาทใช่เรียนโมนี่ จบปอน้อยปอจ้อง ได้จบเก็บปอจ้องเออ เรียนไม่ฉลาดพืชปอจ้องก็จริงแต่ปีโดที่มันเน้นอยู่ปั่นเปลือปอจ้องปีเจ็ด ในปั่นเปลือละปอจ้องปีเจ็ดปอจ้องอยู่เจ็ดปีโอ้เออ มึงเบลอแล้วปะนั้น แล้วมึงอีก้าไปแก้ปัญหาก็เปลือกันมึงได้ปอจ้องปีเจ็ด ก็ไม่รู้เลย ถ้าเหมือนกูเหมือนไรปนดีมึงยะ ไงสมมุติเลยที่สมมุติเปลือไงจำว่ามึงเป็นนายกเลยที่ไอ้กูนี่เป็นนายกเออกูเป็นประชาชนเห็นมึงว่ามึงแก้ปัญหาได้กับกูลองอีกไอ้มึงแก้ปัญหาเรื่องรถราที่ว่ากำลังจะตกจอด ตามมาเลยกูจะตามเป็นเสียงเพลงกูจะตอบเป็นเสียงเพลงว่า ปีหน้ารถราเอ็นตีต้องจอด มันแพงจนไปไม่รอดจอดลุยหมดเจ้าไปไหน ท่านนายกเตง ช่วยตอบผมให้เข้าใจ มีแต่รถไม่มีมันใจ จะทำอย่างไรกันดี ได้ได้ได้ ปีหน้ารถราเงินที่ต้องจอด มันแพงจนไปไม่รอดขึ้นตลอดขึ้นได้ขึ้นดี พวกรถกระบะ เอาทำไมเหรอก็เอาไปโปะดีปรีโอ้ ฟอร์จูเนอร์และเทียวี ทำเปลืออุดไอดีแล้วทำตู้ปลาโอ้ สิบล้อดำจะเอาไปทำอะไร อ๋อเอาไปทำก็ไก่โอ้ เอาเกิดใส่ละมุงหลังคา ทำน้ำก็ดีเอาไว้สูบกัญชา นัดแม่ไม้มา ทำดังว่า ดีกว่าติ้งไอ้นิ่มกินทอปรีดปรีด <laughs> มึงก็ตามพี่พี่ไอ้ตำปลื้อ คนมันไม่ได้เลยนู่นหนุ่ยเราตาแต่ว่าเป็นประชาชนคนรุ่นย่อยที่ไม่รู้อีทำอะไรกันแล้วไรรับไม่พอจับใจห้ามาได้เต่าได้เอามาลงไปในเตตรวจลงไปในการน้ำมันเลยทำไรแล้วคนเราก็บอกว่าให้ประหยัดเคยบอกว่าประหยัดรัฐบาลบอกว่าให้พวกเราประหยัดนั่งรถเมล์แล้วก็ก็นั่งรถคุยน้ำมันคุยมีเงินเดือนเออ แล้วถึงไอ้ประชาชนทำเปลือเขาไม่ใจทำอย่างที่ประชาชนทำ ถึงแรงได้เป้ไม่แรงเดี๋ยวมึงจะนำแรงเรื่องรัฐบาล ใช่แล้วกูไม่ชอบเลยรัฐบาลหนหนุ่ยอย่าแรงปนนั้นเราเป็นหรือเราเป็นเยาวชน เราเป็นนายนั่งเป็นศิลปิน เราไปแรงหรือว่าเราไม่ชอบรัฐบาลนะ แล้วก็กูไม่ชอบจริงไม่ชอบจริงไอ้เจ้ยเจ้ยแล้วมึงแรงใช่ว่ามึงไม่ชอบรัฐบาลใช่ไรที่ไม่ชอบรัฐบาลก็กูไม่ชอบนี่แล้วมึงชอบอะไรกูชอบใต้ดินอ๋อเออคอยแรงแล้วกันนั้น